แอสตันวิลล่ากับสถิติสุดแจ่มในเกมแชมเปี้ยนลีก สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น VAR ครับ ใน PremierLeague ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แน่นอนครับว่าบรรดาเหล่า top four เนี่ยเราก็คงพอจะเดาออกใช่ไหมครับว่ามีทีมไหนกันบ้าง แต่ว่ามันก็มีหนึ่งทีมนะครับที่โดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือแอสตันวิลล่าครับสำหรับแอสตันวิลล่านั้นนะครับต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจบด้วยอันดับที่ 4 ของตารางใน PremierLeague นะครับมันเลยทำให้ในปีนี้เองครับพวกเขาเนี่ยได้มาเล่นในรายการถ้วยยุโรปใบใหญ่ที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและตอนนี้เองพวกเขาก็กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่านั้นในเกมแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ผ่านการแข่งขันมา 3 นัดนะครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ทั้ง 3 นัดรวดเลยครับและนั่นเป็น 3 นัดแรกในแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาแบบชนิดที่ว่าไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลยครับโดยแอสตันวิลล่าตอนนี้นะครับมีคะแนนรวมอยู่ 9 คะแนนขึ้นเป็นอันดับ 1 ของตารางรั้งจ่าฝูงในขณะนี้ครับและแอสตันวิลล่าครับก็เป็นทีมที่ 3 ในประวัติศาสตร์ครับที่ลงเล่น 3 นัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนิดที่ไม่เสียประตูเลยครับและนั่นนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับแต่สำหรับอูไนเอมิลี่ครับกุนซือของแอสตันวิลล่านั้นได้พาทีมทำสถิตินี้ขึ้นมาได้ครับ โดยก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับที่เคยทำได้ในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมแรกครับก็คือมาลากาเมื่อฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ครับ ส่วนทีมที่ 2 เป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ครับซึ่งทั้ง 2 ทีมที่ว่าไปนั้นนะครับก็ได้เข้าไปถึงในรอบก่อนรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่กล่าวมาได้ทั้งคู่ด้วยครับโดยใน 3 เกมก่อนหน้านี้นะครับที่แอสตันวิลล่าได้พบมาเกมแรกครับเป็นการเอาชนะยังบอยเบิร์นไปได้ 3-0 ครับเกมที่ 2 เจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เอาชนะไปได้ 1-0 ครับและเกมที่ 3 ครับเจอกับโบโลญญาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับและหลังจากจบเกมล่าสุดนั้นทางอูไนเอเมรี่ครับผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าได้กล่าวชมลูกทีมที่เล่นได้กันอย่างยอดเยี่ยมครับเขาได้กล่าวไว้ว่าผมมีความสุขมากๆครับเพราะเราเอาชนะ 2-0 เรามีโอกาสทำประตูหลายครั้งครับและเราคุมเกมเอาไว้ได้ตลอดตามแผนที่วางไว้ก่อนหน้านี้แต่มันยังเหลืออีกหลายนัดและเราต้องรักษาสมดุลแบบนี้เอาไว้ให้ได้ครับและนี่ก็เป็นคำกล่าวของอูไนเอมิลี่กุนซือของแอสตันวิลล่าครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าแอสตันวิลล่าครับผมในปีนี้ PremierLeague เองก็ผลงานถือว่าไม่เลวครับแถมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นก็กำลังไปได้สวยเลยครับก็มาดูครับว่าปีนี้พวกเขาจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนรอติดตามกันได้เลยนะครับก็สำหรับใครเองครับที่ชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับรวมเรื่องราวข่าวสารอัปเดตต่างๆนะครับฝากกด Subscribe พวกเราทีมงาน 90 นาทีเอาไว้ด้วยนะครับส่วน EP หน้าครับจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยนะครับ